สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ระหว่างการขับรถออกจากออฟฟิศนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ อาการหลังการฉีดวัคซีนครบแล้ว สาม วันนะครับ ตอนนี้ผมฉีดวัคซีน ครบแล้วทั้ง สี่ เข็มนะครับ ก็คือ สอง เข็มเป็นซีโนแวค แล้วก็ สอง เข็มสุดท้ายนะครับ เป็นโมเดอร์นานะครับ โมเดอร์นาเพิ่งไปฉีดเมื่อ สอง วันก่อนนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่ สาม แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวอาการกันหน่อยว่าฉีดวัคซีนประเภท เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อาการเป็นอย่างไรนะครับ มารีวิวกันหน่อยนะครับ เข็มแรกผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ในเรื่องของโมเดอร์นาเข็มแรก นะคะ อาการเข็มแรกก็ ที่ที่เจอนะฮะ อันที่สำคัญก็คือจะเป็นเรื่องของโควิด arm โควิด arm คืออาการปวดแขนจากจากวัคซีนนะครับ อันนี้จะเห็นชัดเจนมากนะครับ เทียบกับอันตอนที่ฉีดซีโนแวค ซีโนแวคตอนฉีดจะไม่ได้ปวดแขนมากเท่าไหร่ ซีโนแวคตอนฉีดไม่ได้ปวดแขนเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าพอฉีดโมเดอร์นาเนี่ยจะมีอาการของโควิด arm ซึ่งอาการเนี่ยเป็นอาการปกติของวัคซีนประเภท เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ ผมถามคนที่ฉีดไฟเซอร์ก็ อาการแบบนี้เหมือนกันก็คือจะปวดส่วนใหญ่จะปวดแขนกันนะฮะ ปวดแขนกันข้างที่ฉีด แขนจะหมดแรงในข้างที่ฉีดนะฮะ อันนี้คือจุดสำคัญของมันนะครับ อาการอย่างที่สองนะครับ ที่เจอก็คือ อาการ ไข้นะฮะ หนาวหนาวตัวหนาวหนาวสั่นๆนะฮะ แล้วก็อาการปวดหัวนะครับ อาการไข้หนาวสั่นปวดหัวแก้ได้โดยการใช้ยาแก้ปวดนะครับ ใช้ยาแก้ปวดที่เป็นประเภทพาราเซตามอลช่วยเยอะมากเลยครับ ใน เข็มแรกของโมเดอร์นาเนี่ยผมเกิดอาการตรงนั้น แล้วก็ผมไม่อยากใช้ยาอาการก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะครับ ในเข็มที่หนึ่งพยายามไม่ใช้ยาแต่ตอนจบก็ต้องใช้ยาจนได้ เพราะว่าถ้ามิฉะนั้นเนี่ยคงไปทำงานไม่ไหวนะครับ ทีนี้มาเข็มสองนะครับ เรามาพูดเรื่องเข็มสองกันแล้ว เข็มสองนี่อาการก็คล้ายๆเข็มหนึ่งเลยครับ ก็จะเป็นเรื่องปวดแขนเหมือนเดิมเลยนะครับ ตามคาดเลยว่าเป็นอาการปวดแขน แล้วก็เรื่องอาการไข้อาการหนาวสั่นก็มีนะครับ มีแต่ว่าครั้งนี้เราเตรียมตัวดีนะครับ เตรียมตัวดีก็คือดื่มน้ำอุ่นๆนะครับ ดื่มชาอุ่นๆแล้วก็ ใช้ยาพาราเซตามอลเตรียมตัวเอาไว้ได้เลยนะครับ เตรียมตัวไว้ได้เลย สรุปว่าผมใช้ยาไปทั้งสิ้น เหมือนกับใช้สองช่วงนะครับสองช่วงช่วงละสองเม็ดนะครับก็หมดพาราเซตามอลไปสี่เม็ดเท่านั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไร โดยรวมก็คือณตอนนี้นะครับ อาการก็ปกติแล้ววันที่สามกลับมาสดชื่นมากเลยครับตอนนี้ เมื่อวานรู้สึกไม่สดชื่นแต่วันนี้กลับมาสดสดชื่นมากแล้วก็ อาการปวดแขนตอนนี้ก็หายจนแทบเป็นปกติแล้วนะครับจัดว่าอาการฟื้นตัวเร็วมากๆเลยนะครับ ตอนแรกก็หวาดเสียวเหมือนกันว่าฉีดตั้งสี่เข็มจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเพราะว่าถ้าเข้าไปดูในสถิติของหมอพร้อมนะครับ คนจำนวนคนที่ฉีดสี่เข็มก็ยังน้อยอยู่แล้วก็จริงๆเนี่ยหมอนะครับสาธารณสุขก็ไม่ได้แนะนำว่าให้ฉีดสี่เข็มมันจะเป็นการ โอเวอร์ภูมิคุ้มกันอะไรไปหรือเปล่านะคะอาจจะมีปัญหาในระยะยาวนะครับ แต่เอาเป็นว่ามันก็คงจำเป็นต้องฉีดเพราะว่าถ้าต้นปีหน้าจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับยังไงก็ต้องฉีดอยู่ดีนะครับแล้วก็ปรากฏว่า ได้มีการเช็คประเทศปลายทางที่จะเดินทางในประมาณต้นปีกลางปีหน้าแล้วนะครับ เขาจะไม่รับวัคซีนในลักษณะที่เป็นการฉีดลักษณะนี้นะฮะว่า ฉีดซีโนแวคสองเข็มแล้วก็โมเดอร์นาเป็น booster หนึ่งเข็ม สามเข็มตรงเนี้ยเขาทางต่างประเทศไม่รองรับแล้วก็จะไม่ให้เข้าประเทศเขานะครับ เท่ากับว่าตรงนี้ก็คือซีโนแวคสองเข็มแรกเหมือนเขาไม่นับเลยแล้วเขาก็ จะนับเฉพาะตัวโมเดอร์นาสองเข็มหลังเท่านั้นนะฮะอันนี้นี่คือเป็นเรื่องของความเป็นจริงที่เกิดขึ้นทั้งๆว่าจริงๆแล้ว ประสิทธิภาพทางวัคซีนอะไรต่างๆเราก็พูดยากนะครับมีคนบอกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ดีกว่าเชื้อตายผมก็ไม่ได้เชื่อสักร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมมองว่า มันเป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศระดับหนึ่งเลยคือบางประเทศเขาจะ บังคับว่าจะต้องใช้วัคซีนยี่ห้อนี้อย่างเงี้ยแล้วก็บางประเทศ อย่างจีนเขาก็ จะต้องเอาเฉพาะซีโนแวคซีโนฟาร์มอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้คือตัวอย่างของเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า ตั้งหน้าตั้งตาจะไปฉีดโมเดอร์นาเพราะว่ารู้สึกว่ามันดีกว่าซีโนแวคอันนี้ก็ไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆแล้วก็คือว่า คิดเรื่องของการเดินทางเป็นหลักเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้ คิดเรื่องการฉีดวัคซีน สิ่งที่ต้องคำนึงอย่างหนึ่งก็คือเส้นเส้นหมายปลายทางที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ว่าวัคซีนที่ตัวเองฉีดนี่มันเดินทางได้หรือเปล่านะครับอย่างคนบางคนฉีดซีโนฟาร์มสองเข็ม ประเทศที่ไปมันก็จะมีประเทศที่ไปได้เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะรับมากกว่าซีโนแวคแต่ว่าหลายๆประเทศเขาก็ยังไม่ยอมรับอันนี้คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมานะครับ แต่เอาเป็นว่าคนเข้ามาทีหลังก็คือวันนี้มาไลฟ์ก็คืออาการมาไลฟ์รีวิวอาการของหลังการฉีดวัคซีนเข็มที่สี่นะครับหรือว่าเข็มที่สองของโมเดอร์นาอย่างเงี้ยนะครับมาไลฟ์อาการสรุปว่าไม่เป็นไรแล้วปกตินะครับสดชื่นกว่าเดิมด้วยซ้ำสดชื่นกว่าเดิมแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการที่ว่าหิวอยากกินนั่นกินนี่คือเหมือนกับว่ามันจบแล้วอะคล้ายๆว่าโอเคเราหมดภารกิจเราในการฉีดวัคซีนในปีนี้ละแล้วก็อย่างน้อยก็ประมาณครึ่งปีหน้าก็คงยังไม่ต้องฉีดอีกรอบนะหวังว่าจะไม่ต้องมาบูสต์ต้อง booster อีกรอบถ้าเป็นเมืองนอกนี่เขาต้องต้อง boost ละขนาด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สองเข็มนี่เมืองนอกก็ต้อง boost กันเป็นเข็มที่สามอย่างไฟเซอร์นี่เขาบอกว่าเข็มที่สามของเขาเนี่ยจะ work ละแต่เราก็โอ้จะต้องฉีดอีกรอบแล้วเนี่ยก็ค่อยว่ากันเนาะเมื่อถึงตอนนั้น Today I will review about the symptom after getting the second dose of Moderna. I did not experience any severe illness at all, other than the COVID arm and a little fever. Other than that, everything is fine, and today is already the third day after getting the vaccine. I hope that in the long run there will be no side effect, but I cannot be afraid of that anymore because I already got the vaccine. No point to be afraid of the future. Now I only care that I can travel to only place in the world, and most countries around the world don't accept the first two doses of vaccine that I got, which is Sinovac. With Sinovac, I can only travel to China. And the good thing is that I, I heard that with Sinovac, I can also get into the U S. But anyway, I don't plan to go to the U S anytime soon. But I'm thinking of going to the destination like Japan and Europe, and those places, they do not accept, uh, Sinovac and Sinopharm.
And this is the reason that I need to have four doses of vaccine to get a complete vaccine passport into those countries. I'm thinking of traveling out of Thailand as early at the beginning of next year, but I need to confirm my travel plan. And also, I'm not sure about the Omicron situation that countries around the world, how they gonna react by closing their countries, closing their borders or not. Okay, that's it for today. I gonna find a parking space right now.